วันนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วนักปฏิบัติเราทั้งหลาย ผู้มา ได้เข้าสามวันสี่วันก็ยังดี ได้พอได้แปลพอได้เปลี่ยนพอได้เพิ่มแคลเซียม พอได้เพิ่มใยเหล็กของใจ เพิ่มว่าอย่างนี้ก็อยู่ได้อย่างนี้ก็ดูอยู่ได้ อยู่ได้ดีและมีความสุขด้วยจะได้เห็นสุขโขวิเวโก สุขเกิดจากวิเวก สุขเกิดจากวิเวกความวิเวกทางกาย วิเวกจากหมู่จากเพื่อนจากรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ มาอยู่กับความวิเวกของใจความวิเวกของกายอยู่กุฏิคนละหลังไปเลย เครื่องอำนวยความสะดวก เหมือนชาวโลกก็ไม่ต้องเยอะไม่ต้องหมกไม่ต้องมุ่นไม่ต้องมัวไม่ต้องเมา เมื่อไม่มัวเมาคำว่าเศร้าหมองก็ไม่ต้องมาไง คำว่ามัวเมาเนี่ยมันเศร้าหมองตามมาเด้เรียกว่ามัวเมาเศร้าหมอง ถ้าไม่มัวไม่เมาไม่ต้องมีเศร้าไม่ต้องหมอง อันนี้ก็เลยอยากให้พวกเราเอาธรรมะกับชีวิตประจำวันอาจารย์ก็หวัง หวัง ผู้ที่มาเกี่ยวข้องกับวัดป่ามงคลธรรมที่มีความรักในพระศาสนา มีความรักในธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ มีความรู้มีความเข้าใจมีความเข้าใจในอรรถในธรรมในคำสอนในความหวังดี ก็ลูกศิษย์ลูกหาของพระพุทธเจ้าคือพุทธบริษัทสี่เด้ ถึงพร้อมด้วยอุบาสก ภิกษุและก็ภิกษุณีแล้วว่าภิกษุแล้วว่าแม่ชี และอุบาสกอุบาสิกา อย่างนี้แหละมาก็พอได้มีมาฝึกพลังสมาธิมาฝึกพลังสติมาฝึกพลังปัญญาเพื่อเยียวยาหัวใจตัวเองความหมาย